โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกแล้วนะครับ และสำหรับวันนี้เกม AFK Journey เขาก็ได้มีอัปเดต ต้องบอกว่าชุดใหญ่เลยนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยมันมีมาทั้งกิจกรรมใหม่ รวมไปถึงตัวละครใหม่นะครับ ถึง สอง ตัวเลยครับ ก็สำหรับตัวละครใหม่ที่มาตัวแรกนะครับ ก็คือเวลาล่าครับสำหรับเวลาล่าตัวนี้ใครที่ดูเนื้อเรื่องนะครับ น่าจะลืมเธอคนนี้ไม่ลงอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นตัวละครนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการแข่งขันทำอันดับในบอสแดนฝันนะครับ เวลาล่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครสำคัญที่จะมาช่วยยกระดับทีมของเพื่อนๆเลยครับ และนอกเหนือจากเวลาล่าครับ อีกหนึ่งตัวที่ถูกอัปเดตเข้ามาพร้อมกันเนี่ยก็จะเป็นเบลรัน โดยเบลรันจะเป็นตัวละคร Celestial หรือที่พวกเราชอบเรียกกันว่าธาตุแสงนะครับ แล้วก็จะเป็นคลาส Warrior ครับสำหรับเบลรันตัวนี้เนี่ยจากที่ผมไปดูคะแนนมานะ เหมือนว่าพี่แกเนี่ย
なさそうですね。
จะเป็นตัวที่เหมาะกับคอนเทนต์ พี วี พี เพื่อนๆ เอาไปลงคอนเทนต์ พี วี อี หรือว่าโหมดตีบอสเนี่ยก็ไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปณตอนนี้นะ น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่คนส่วนมากเนี่ยน่าจะข้ามกันได้แบบไม่มีปัญหานะครับ เอาจริงบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยหลายคนก็คาดหวังกับเบลรันพอสมควรนะ อยากจะให้เขาเป็นตัวสำคัญในการตีบอสหรือว่าคอนเทนต์ พี วี อี นะครับ แต่เหมือนว่าจะไม่ใช่เพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นตัว พี วี พี ซะมากกว่านะ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเบลรันหน่อยแล้วกันว่าตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอพูดแบบสั้นๆแบบกระชับแล้วกันนะ นอกเหนือจากตัวละครใหม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกิจกรรมคอนเทนต์ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ก็สำหรับท่าไม้ตายครับ Celestial ผงาดนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้เบลรันจะได้รับโล่และโบนัส เอช พี ที่จะค่อยๆลดลงตามเวลา นอกจากนี้เมื่อเบลรันได้รับการฟื้นฟู เอช พี จนสูงสุดนะครับ เขาก็จะเข้าสู่ร่าง Celestial หรือว่าปลดโหมดนะครับ ก็จะกางปีกออกเพื่อนๆ แล้วก็เมื่อเบลรันใช้ skill นี้นะครับ เขาจะสามารถทำ damage จริงใส่ศัตรูรัศมีโค้ง สาม ช่องด้านหน้า พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตได้ครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นกระแสพล่านศักดิ์สิทธิ์ครับสำหรับท่านี้เนี่ยจะเป็น skill ติดตัวครับ เบลรันเขาจะสามารถฟื้นฟู เอช พี เรื่อยๆนะครับระหว่างการต่อสู้ และในร่าง Celestial นะครับหรือว่าร่างปลดโหมด การโจมตีของเขาจะสามารถสร้าง damage จริง เพิ่มเติมในทุกการโจมตีครับ นั่นหมายความว่าเบลรันตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีแบบ damage จริงนะหรือว่า True Damage นะครับ ต่อมาผ่าด้วยโทสะนะครับสำหรับท่านี้เบลรันจะสามารถงัดศัตรูลอยขึ้นกลางอากาศนะครับ จากนั้นจะทำให้ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านล่างเขาล้มลงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มี ซี ซี ด้วยนะ ก็ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะ มีทั้งโล่กันตายนะครับ heal ได้ ปลดโหมดทำ damage จริง แล้วก็ยังมี ซี ซี อีกด้วยนะครับ ส่วนถ้าโฟกัสฮีโร่หรือว่า passive นะครับเขาจะสามารถเพิ่มความไว และเมื่อเข้าสู่ร่าง Celestial ความไวเนี่ยก็จะเพิ่มเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะ อาวุธประจำตัวครับ การครอบงำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเบลรันเข้าสู่ร่าง Celestial นะครับ เขาจะได้รับโบนัส เอช พี สูงสุดที่ได้มาจาก Celestial ผงาดกลับคืนมาอย่างเต็มที่ หากเขาได้รับการฟื้นฟู เอช พี สูงสุด อีกครั้ง เขาจะเข้าสู่ร่าง Celestial แบบเสริมพลัง โหเดี๋ยวนะ มีแปลงร่างสองขั้นเลยเหรอ มีสถานะไม่ได้รับผลอย่างถาวรนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพลังให้กับท่าไม้ตาย ที่จะใช้เรียกแสงศักดิ์สิทธิ์ลงมาโจมตีด้วย damage จริงได้ครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นพลังเพิ่มพูนนะครับ หรือว่า passive damage พิเศษของกระแสพ่านศักดิ์สิทธิ์ของเบลรันเนี่ยจะสามารถลด เอช พี สูงสุดของศัตรูที่ไม่ใช่บอสได้เพื่อนๆ เป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่กำหนดนะครับ หรือถ้าเป็นบอสเนี่ยจะทำให้บอสเสียพลังชีวิตเพิ่มเติมได้นะ ก็สำหรับความสามารถเบลรันนะครับก็จะประมาณนี้นะ ส่วนคะแนนเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับเบลรันตัวนี้เหมือนว่าจะเป็นตัวละครที่ใช้ในคอนเทนต์ พี วี พี เป็นหลักนะ ส่วนใครที่อยากจะลุ้น พี วี อี เนี่ยณปัจจุบันบอกเลยว่าเป็นตัวที่ควรจะข้ามนะครับ แต่อนาคตไม่แน่อาจจะมีคอนเทนต์ให้ลงก็ได้ เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะ
悔い改めなさい。
อ่าแล้วก็นอกเหนือจากเบลรันครับ อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเวลาล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเวลาล่าหน่อยละกันสำหรับเวลาล่าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าเปิดมากนะครับเริ่มจากท่าไม้ตายครับ
サロクディアは私が守り。
พิธีกรรมไร้ปานี เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันก่อนเลยครับ
悔い改めなさい。
นี่เลยโหโคตรสวยนะ เวลาล่านะครับ ก็ในส่วนของท่าไม้ตายเวลาล่านะครับ เธอจะสามารถสร้างวงเวทเพื่อส่งผลต่อพันธมิตร แล้วก็ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงได้นะครับ และเมื่อเธอสามารถสร้างวงเวทได้สมบูรณ์ครบ สี่ วงนะครับ เอฟเฟกต์ของพวกมันจะขยายไปทั่วสนามเพื่อนๆ บอกเลยว่าเวลาล่าตัวนี้เนี่ยสำหรับเวลาล่าตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวเก่ง late เพื่อนๆ แล้วก็น่าจะเก่งในคอนเทนต์ประเภทบอสด้วยนะครับสำหรับ พี วี พี เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ เพราะความสามารถไม้ตายของเธอเนี่ยมันจะส่งผลมากๆ ก็ต่อเมื่อทำงานได้แบบเต็มที่นะครับ หรือมันจะต้องใช้เวลาผ่านไปประมาณ ห้าสิบ วินะ แล้วก็ต่อมาตรวนตึงบาป เวลาล่าจะทำให้ศัตรูที่สร้าง damage สะสมสูงสุดขยับไม่ได้ พร้อมกับลดค่าพลังของศัตรูตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็เข้าใจง่ายเลยนะ แล้วก็ถ้าต่อมาครับเก็บเกี่ยวเปี่ยมเมตตา เวลาล่าจะปลุกวงเวทเมื่อเริ่มต่อสู้ วงเวทที่รับพลังงานจากศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง จะได้รับผลกระทบจาก debuff ที่ลดค่าพลังนะครับ ถัดมา passive โฟกัสฮีโร่นะครับ เดี๋ยวนะ เอาจริงโฟกัสฮีโร่ตัวหลังๆเนี่ยผมเห็นเกือบทุกตัว มันเป็นเพิ่มความไวหมดเลยนะ เวลาล่าเนี่ยก็เพิ่มความไวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และจะได้ boost เพิ่มเติมเมื่อวงเวททั้งหมดตื่นขึ้นนะครับ ส่วนอาวุธประจำตัวนะครับ ประกาศสิทธิ์สง่างาม วงเวทที่ตื่นขึ้นจะใช้เอฟเฟกต์กับ unit ที่อ่อนแอที่สุดเป็นระยะครับ แล้วก็สุดท้าย passive พลังเพิ่มพูนนะครับ หลังจากที่วงเวทตื่นขึ้นทั้งหมด พิธีกรรมไร้ปราณีจะทำให้พวกมันครอบคลุมทั้งสนาม ไปจนกระทั่งสิ้นสุดการต่อสู้ การใช้แต่ละครั้งหลังจากนั้นจะทำให้พันธมิตรมีสถานะไม่ได้รับผลแล้วก็จะเพิ่ม damage แก่พวกเขาด้วยนะครับ ก็บอกเลยว่าเวลาล่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่น่าเปิดโคตรๆเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเปิดเวลาล่าแน่นอนนะ แต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว patch ใหม่นะครับอ่ะก็สำหรับตัวละครใหม่จบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีเวนท์ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่หน่อยแล้วกันสำหรับอีเวนต์แรกครับจะเป็นอีเวนต์รางวัลคล่ำคลือครับ ถึงชื่อมันจะดูแปลกนะครับ แต่ถ้าให้พูดแบบภาษาชาวบ้านเนี่ย มันก็คือ login bonus เพื่อนๆ รอบนี้เรียกได้ว่ามีแจกกล่องการันตีอีกแล้วนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆ login ครบ เจ็ด วัน เพื่อนๆก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดได้นะ โดย หก วันแรกเนี่ยเพื่อนๆจะได้เป็นตั๋วดำวันละ สาม ใบนะครับ ส่วนวันที่ เจ็ด จะได้เป็นหีบ login กล่องมหากาพย์ครับ ที่เราจะสามารถเลือกตัวละครระดับสูงสุดนะครับได้ หนึ่ง ตัวจาก line up สี่ ตัวนี้นะ หนึ่ง ก็จะเป็นไซรันครับ สอง lilymay สาม เชเคียนะครับ แล้วก็สุดท้าย สี่ จะเป็นนาร่าครับสำหรับรอบนี้ตัวละครใหม่ที่มาให้เลือกเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นไซรันนะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากได้สี่ตัวนี้แน่นอนว่าเพื่อนๆก็สามารถมาเลือกเป็นเพชร สองพันห้าร้อย ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็นอกจากนี้ patch ล่าสุดนะครับยังยังมีการอัปเกรด สอง ตัวละครเก่าด้วยเพื่อนๆ โดยตัวละครเก่าที่ได้รับการอัปเกรดรอบนี้เนี่ยจะเป็น หนึ่ง ก็คือน้องนาร่านะ ที่เป็นตัวแจกในกล่องที่เราสามารถเลือกได้นะครับหลังจากที่ login เจ็ด วัน โดยสิ่งที่อัพเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็คือนี่เลยเพื่อนๆ จากของเดิมนะครับ หลังจากเอาชนะศัตรูหนึ่งตัว ด้วยแก้แค้นสีแดงสด นาร่าจะสามารถฟื้นพลังงานได้ สองร้อยห้าสิบ หน่วยทันทีนะครับ แต่ของใหม่หลังจากที่เราปลดเลเวลสองนะครับ เมื่อนาร่าใช้โซ่ภูตพราย ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่นาร่าเนี่ยปาโซ่แล้วก็ไปดึงศัตรูเข้าหาตัวนะ จะทำให้นาร่าอยู่ในสถานะไม่ได้รับผลเป็นเวลา สาม วินาทีเพื่อนๆ พร้อมกับลดพลังกายของเป้าหมายลงอย่างถาวร สามสิบ หน่วยนะครับ นอกจากนี้ยังจะทำให้เกิดการลด เอช พี สูงสุดเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย และการลด เอช พี สูงสุดนี้จะไม่สามารถเกิน สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของนาร่าได้นะครับ ที่สำคัญมันจะส่งผลอยู่ไปจนกว่าจะจบการต่อสู้เลยเพื่อนๆ แล้วก็ถัดมาครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของนีลูครับ ที่ได้รับการปลด passive พลังเพิ่มพูนเลเวลสองนะครับสำหรับความสามารถเดิมนีลูนะครับ เขาจะสามารถขัดขวางไม่ให้ศัตรูฟื้นคืนพลังชีวิตเป็นเวลา แปด วิได้เพื่อนๆ ส่วนที่เลเวลสองครับ อันนี้เนี่ยเขาตั้งใจทำให้นีลูเนี่ยมาเป็นตัวที่ไว้ใช้ combo กับเชมิล่าแล้วก็น้องไดมอนด์เลยเพื่อนๆ เพราะหลังจากที่เราปลดความสามารถนี้นะครับนีลูเขาจะแทนที่การโจมตีธรรมดาด้วย skill กลืนวิญญาณเพื่อนๆ แต่ว่าจะทำ damage เพียง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ดั้งเดิมของ skill นะครับ และเมื่อกลืนวิญญาณของเชมิล่าหรือว่าไดมอนด์นะครับ ก็จะมี buff แถมให้ครับ จะเป็น buff เพิ่ม defense กายภาพกับ defense เวทนะครับ เพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีครับ และสำหรับอีเวนท์ที่น่าสนใจที่กำลังใกล้จะมาถึงนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีเป็นกิ้งก่าแมกมาเพื่อนๆ หลอดปฐมกาลกิ้งก่าแมกมานะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดของรางวัลจัดอันดับนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็รีบไปเตรียมตัวกันให้พร้อมนะ ของรางวัลที่ได้ยังคงเยอะเหมือนเช่นเคยนะครับ นี้ก็จะมีกิจกรรมต้อนรับแสงมืดตัวใหม่เบลลันด้วยนะครับ ของรางวัลที่ได้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะ จะมีลูกแก้วสุ่มแสงมืดนะครับ สิบ ลูก แล้วก็จะมีช้อนทองไว้อัปเกรดอาวุธประจำตัวของเบลลันนะครับ อีก สิบห้า ชิ้นนะ และอีกหนึ่งกิจกรรม ที่จะเป็นกิจกรรมใหม่น่าสนใจมากๆคือกิจกรรมเมลอนตะลุมบอลเพื่อนๆโดยกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเริ่มในวันที่สองกรกฎาคมนะครับหรือว่าประมาณอาทิตย์หน้านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูว่ากิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมประเภทไหนจะได้เตรียมตัวกันถูกนะสำหรับกฎกติกานะครับจะเป็นการเข้าร่วมต่อสู้ตะลุมบอล เพื่อรับโทเค็นแล้วก็เหรียญตาเมลอนนะครับโดยเราจะสามารถนำไปแลกของได้ที่ร้านค้าฤดูร้อนพูดง่ายๆอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมซัมเมอร์เพื่อนๆแล้วก็นอกจากนี้นะครับเขาบอกว่าจะให้เราตะลุมบอลนะครับโดยมันจะมีการแบ่งทั้งหมดสี่ Division หรือว่าสี่ rank ก็ได้เออถ้าพูดง่ายๆนะแน่นอนคอนเทนต์นี้เนี่ยก็จะใช้ stamina ในการเข้าร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Division ที่อยู่ลำดับสูงๆจะมีข้อจำกัดน้อยลงแล้วเราก็จะได้รับเหรียญตาเมลอนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้หรือว่าชนะ ยังไงเนี่ยเราก็จะได้เหรียญตาโทเค็นเมลอนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับสำหรับใครที่กลัวว่าไม่ชนะแล้วจะไม่ได้ของรางวัลนะและเมื่อชนะการต่อสู้ท่าน Magister จะได้รับ stamina ส่วนหนึ่งคืนยิ่งชัยชนะท่วมท้นมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้ stamina คืนมากเท่านั้นครับ ก็สำหรับระดับ Division นะครับหรือว่าสี่ rank ที่เขามีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับอันแรกเนี่ยจะเป็น Fair Play ผู้ร่วมเข้าแข่งขันทุกคนนะครับจะแข่งแบบเท่าเทียมเลยไม่มีความห่างของชั้นระดับฮีโร่หรือว่าอุปกรณ์ Exclusive นะครับพูดง่ายๆ Fair Play เนี่ยเป็นการใช้ฝีมือล้วนๆก็ว่าได้เพื่อนๆแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นจะเป็นระดับเชี่ยวชาญสำหรับระดับเชี่ยวชาญเนี่ยสิ่งที่จำกัดเนี่ยจะมีสองอย่างครับหนึ่ง ระดับของฮีโร่นะครับจะถูกจำกัดอยู่ที่ระดับเทพนิยายบวกกับเลอเลิศบวกนะครับส่วนอุปกรณ์ Exclusive จะอยู่ที่ระหว่างบวกห้ากับบวกสิบห้าครับแล้วก็ถัดมาระดับของ Master นะครับสำหรับระดับ Master เนี่ย ระดับฮีโร่จะถูกจำกัดไว้ที่ระดับเลอเลิศแล้วก็ดีเลิศสองเพื่อนๆส่วนเลเวลของอุปกรณ์ Exclusive จะถูกจำกัดไว้ระหว่างบวกห้าแล้วก็บวกยี่สิบห้านะครับแล้วก็สุดท้ายระดับแชมเปี้ยนครับระดับฮีโร่ก็เรียกได้ว่าปลดถึงขั้นสูงสุดเลยเพื่อนๆพื้นฐานเนี่ยจะอยู่ที่เลอเลิศนะครับแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ดีเลอร์สี่ส่วนอุปกรณ์ Exclusive ก็จะอยู่ที่บวกห้าแล้วก็บวกยี่สิบห้าครับแน่นอนว่ารางวัลเข้าร่วมหลักเนี่ยก็จะเป็นโทเค็นเมลอนอันนี้นะแล้วเพื่อนๆก็สามารถนำโทเค็นเมลอนเอามาแลกของในร้านค้าได้นะครับแล้วบอกเลยของที่แลกเนี่ยก็ดีๆเพียบนะมีทั้งลูกแก้วแสงมืดนะครับช้อนทองช้อนสีฟ้านะครับมี costume ด้วยจะเป็น costume ต้อนรับซัมเมอร์นะครับแว่นตาเมลอน แล้วก็มีไอติมแตงโมด้วยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีช้อนสามสีครบเลยนะครับ ฟ้าทองแล้วก็สีแดงนะ อ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้จะเป็น ข้อมูลของกิจกรรมเมลอนตะลุมบอลที่จะมาในสัปดาห์หน้านะว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการแนะนำโหมดแบบคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่งงเพื่อนๆก็รอดูของจริงอาทิตย์หน้าเลยก็ได้ผมเชื่อว่าระบบเนี่ยเข้าใจไม่ยาก
悔い改めなさい。
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำ patch ใหม่ หนึ่งจุดสี่จุดสอง วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะไว้เท่านี้นะส่วนคลิปหน้าบอกเลยว่าเดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนกับการสุ่มกาชาหาเวลาล่านะครับส่วนตัวละครแสงมืด เอ่อเวลลันเนี่ยเบลลันชื่อเบลลันไหม นี่ครับตัวเนี้ย เออเบลลันนะผมว่าผมเนี่ยน่าจะยังไม่สุ่มเพื่อนๆแล้วประเด็นคือตอนนี้เนี่ยเหรียญผมเกินแล้วผมกะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคลิปสุ่มแสงมืดด้วยแต่ว่าตัวที่ผมจะสุ่มเนี่ยอาจจะสุ่มเป็น อาทาเลียครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมขอตัดสินใจอีกทีนึงอาจจะขอรอดูข้อมูลเบลลันอีกสักอาทิตย์นึงก่อนนะเพราะไม่แน่ตัวเบลลันเนี่ยมันอาจจะมีคอนเทนต์ให้ลงก็ได้นะครับ อ่ะโอเคก็คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับเห็นว่ามีประโยชน์ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตนะครับใครผมก็ขอฝากกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะส่วนใครที่สนใจอยากจะลองโหลดเกม AFK Journey มาเล่นเพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいい。